สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ผสมผ้ามากินข้าวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เบิ่งเด้อค่ะ งานวันเดซื้อ อันนี้สะใภ้น้องเด้อค่ะสะใภ้สะใภ้คู่น้องอาซียงสุดอันน่ะคุณน่ะแม่เพิ่นดูสะแม่มามาว่าซั่น อันเพิ่น
Oh ja, ik dat meepakken, ja.
สามีเด้อค่ะ ลูกสะใภ้
Maar ik...
สะใภ้ค่ะ อันนี้ลูกลูกชายค่ะ ลูกชายนี่ท่านพ่อ Lekker papa. Lekker eten. โอ้ลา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  <laughs> นี่แหละเพิ่นกันเพิ่นอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าพามากินข้าวเด้อว่า นี่ค่ะ กลีกมื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมาก็บ่มีบัดนี้หากินหัวเงยก็เลยได้มากินข้าวอาหารฝรั่งว่าซั่นเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเขาเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ งานเขาคนเพิ่งกำลังสิเข้ามาว่าซั่นเออนั่นล่ะเขาก็มีเวทีอย่างนึงเพราะว่าเขาแข่งมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น เบิ่งเด้อค่ะ บริเวณนั้นน่ะคาเฟ่น้องไส้เด้อค่ะ กว้างใหญ่เลย ที่ดินของเขาทั้งนั้นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Ah.
เมียเด้อค่ะพุ่นน่ะเมีย เมียนี่งามขนาดนี้
Ja, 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 ik kunt meepakken, ja.
ชิดมาดามพุ่นเด้ น่ะ
Maar een plastieke zakje.
นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเออนะป้าสิกินข้าวเบิ่งเด้อมื้อนี้ กินข้าวกินปลากะก้างหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งปลาเนี่ยค่ะเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งปลาเด้อพูดน่ะ วายบัดนี้ปลาตัวใหญ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องป้าสิเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อ เฮ็ดจังใดมื้อนี้แม่มากินอาหารฝรั่งกู สินั่งกินสวดลวดจังใดบัดนี้
Ik kan al wat fit gaan werken, hè, want
มื้อนี้กินฝรั่ง เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอืม
ja, want dat is... Uh, ja, ja.
อืม
Maar het is nog kalm, hè. Ja. We stonden met genoeg achter de zeg maar, ja.
แซ่บอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศบำรุงเนี่ย
We zijn deurhaven, hè.
ค่ะ
<laughs> We zijn deurhaven. Elisa, die laat hem in.
อืม
Ja, du, als we door, alle door een bench, hè. Vandaag ging ze parasailing doen. Dat ik als klein hè.
พึ่งหลายหลาย
Turkije meer, papa, hè.
Ja, ik weet het wel.
Oder in, in, in Antalya zitten ze.
Niet aan het meten.
En, uh, maar ja, weet je, een, een, een hotel met twee waterparken en zo.
Niet honger. Niet honger.
Jawel, maar ze zijn aan het wachten op Bob en Debo.
Ah, dat is uh, Turkije.
Ah,
Dat is Turkije, ja.
laat veel mensen na.
En met van toch ging ze al parasailingen. Dat is nog maar negen jaar en
อืม
Ja, maar je ziet die toekomen zo.
ปลานี่เขาเรียกปลาฮาลิงค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Maar dat hier pijzen.
ก้างหลายหลายพ่อแม่คุณน่ะก้างไหม อันเมื่อกินระวังนะก้างหลายขนาดงามเนี่ย
Ja. Ze, maar Lisa doet alles al zo'n beetje berekend.
อืม
Weet je, als zo in
กินต้องระวังติดฟัน ติด
maar heb dat wel.
นั่นไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Als je in de lucht hangt, is dat heel rustig.
Ja.
Daar verschiet je van.
Nou.
มาบ่ทันเขาแบบ
Kleine nacht over.
มื้อนี้เขามีการแข่งจักรยานค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาแข่งจักรยาน
En ze zei ze gisteren, mama zei
จักรยานมันการกีฬา
restaurant nu thuis te eten, ik heb al vier bordjes papa's gegeten.
แล้วเสร็จแล้ว ขี่รถวนว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องนะ
Zij hebben al gewassen, hè?
กินแม่น้ำมือนั่นแหละ
We zijn van kom gekomen. Ik heb Bandjes heb en gedoucht. En uh, ik heb
มีสปาเกตตีน้ำ
mijn huishouding En uh, ik heb mijn kleedje aan en mijn
จะซอสเขาเขาอร่อยซอสมะเขือเทศ
Vijver. <laughs> Ja, met de warmte is dat lastig zien, hè.
พื้นที่นี่
Nee, met mijn wasman, hè.
ประมาณเกือบสองไร่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Hier, hier,
ของของไอ้น้องไส้หลาเพิ่นเพิ่นมีคาเฟ่ใหญ่ค่ะเพราะว่าตอนป้าก็มาจัดงานเลี้ยงก็อยู่นี่ล่ะส่วนช่วงปีใหม่ร้อยกว่าคนอ่ะ
Zinken ze weer. Maar nou zat er wel langer in, maar hij wordt nog niet van toen van de roos te gaan.
<laughs>
Dat ze zijn toch al wordt dat er rood komt, hè,
De veel geblak gewel gebrand hè.
ik een roos zink gewoon. Allee, dat, dat is gewoon niet. Nee, nee, nee. Nee, nee.
เบิ่งสเปคของพ่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสเปคดูมันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บัว <laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
Smakelijk, hè?
ดังกี่แววว้ายเบิ่งเพิ่นอันนั้นอันย่างหมูก็เป็นน้องค่ะพ่อแม่พี่น้องหมูก็ใหม่ใหม่แม่ว้ายหากินหัวมึงเนี่ย <laughs> คนคนย่างกับย่านแต่บ่ได้นั่นเนาะคนก็เลยเฝ้ากินเร็วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนมาหลายเนี่ยมันหลายมันสิบ่มีเวลามากินขี้ข้านหิวข้านทามามันได้กินหยังเลยไหมคะ
Commentaar, commentaar geven.
กินมื้อนี้แหละค่ะกลีคือยังเป็นไวน์ไวน์ของฝรั่งไวน์ฝรั่งพ่อแม่พี่น้องไวน์แดงคันเป็นของเฮาไวน์ไทยก็สิเป็นสปาเนาะไวน์ไวน์คูลเลอร์แต่ว่าเฮาอันนี้กินมันก็บ่ค่อยแดงหรอกค่ะประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่าอร่อยอยู่ค่ะแซ่บอยู่หวาน
Thailand.
เพิ่นถามว่าลูกสะใภ้เป็นคนจังไสว่าซั่นคนเมืองไทยว่าซั่นพ่อผัวมันเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านไอ้บ่เป็นผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอค่ะเขาเป็นคนมีหน้ามีตาคนรู้จักคนหลายจังซี่ล่ะเพิ่นอยากได้แตลูกสะใภ้งามๆแต่มันขี้เหนียวพ่อแม่พี่น้องแต่งานนี่ก็แม่ก็คนจ้าง <laughs> จ้างมากินเด้อค่ะอยากให้ลูกๆหลานๆมาหาว่าซั่นลูกชายเพิ่นมาลูกชายอ้วนลูกเลี้ยงค่ะลูกเลี้ยงเดี๋ยวอีกคนนึงก็มาว่าซั่นอ่าลูกสะใภ้เนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยก็เป็นคนอันน่ะคนรัสเซียค่ะอันน่ะคนคนรัสเซียอืมนี่ลูกชาย <laughs> ลูกเลี้ยงลูกติดอันนี้ก็ลูกสะใภ้ค่ะเป็นคนรัสเซียว่า ze beterนะดูdeze niet zo gebrand papa deze beter het papa veel gebrand kan wisselen ของเพิ่นเป็นตาแซ่บเฮ็ด is smakelijk
Ja, dank je.
<laughs> เพิ่นกินไส้กรอกว่าซั่นป้ากินปลาแต่ว่าปลากั้ง
Right, dank je. Ja.
Is mooi haar ook vandaag, hè? Je bent mooi, hè?
Vandaag? Oei.
Ja, mooi.
Met een mooi zeg het.
Mooi uit. Mm.
Zijn we goed gevuld, toch?
มัน
Dank u. Geil zit hier al een ganse dag.
มันโดนเขาจะได้เจอ ครอบครัวสักอย่าง
Geil zit hier al een ganse dag.
แม่ก็เลยซื้อตั๋ว กินอาหารให้กินว่าซั่น
Maar maar laat zijn ze vertrokken.
Ja, allemaal goeie met en al.
ว่าป้านั่งทั้งฟังมันย้อน แสนบ่แม่พี่น้อง
En te- tegen wat uur komen die terug?
ป้าเลยต้องหันหน้ามา นั่งคนละฟังกับผัวเลย
En tegen wat uur komen die terug?
Ik voel er al komen.
Ja.
ปลาไหมพี่น้อง <laughs> ปลาฮาลิง เขาเรียกว่าปลาฮาลิง ปลานี้จะมีก้างเยอะ เขาบางคนเขาเอามาทำเนี่ยนะ ป้าจะบอกว่าเขาเอามามาดองหรือกินสด ที่แอมสเตอร์ดัมนะเขากินสด อันนี้ปลาฮาลิงมันอีกอย่างหนึ่งแต่มันรสชาติมันอร่อยค่ะมันออกมันคือปลาทะเลมันเค็ม อ๋อมันเค็มแล้วก็ แล้วก็ เอามาย่างย่างแบบแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมอร่อยแล้วมันสุกดีนะอร่อยดีเค็ม เค็ม พอดีไม่ต้องหมักเกลือหมักอะไรเลย
Uh, je zit in de organisatie van dat paardenrennen.
รสชาติดีอร่อย อืม
Ja, nou gaan niet te veel schrik hebben van die paarden.
เอาลงงงว่าเฮ็ดอย่าง กินเป็นน้ำโบเป็นน้ำมัน
Maar gaat, gaat dat met ontploffingen zijn? Waar moet ze dan schrikken?
Nee, dat zijn gewoon superveel paarden, dat zijn echt veel.
ยังกินได้อีกอยู่ค่ะ
Moet je een servet hebben nog? Hè? Moet je nog een servet hebben?
Makkelijk.
Oké.
En vis ken niet?
Gilbert.
Elwa, heb ticket for you. Was je geven de Yannick?
Zij krijgt mijn vlees.
Ah, en zon zonder vlees. อันนั้นลูกสะใภ้เพิ่นนั่นกินมังสวิรัติกับพ่อแม่พี่น้องกินแต่ผัก งานกินหัวเมื่อปีใหม่บอกกินมังสวิรัติเพราะเห็นอาหารดีๆสักแดกกุ้ง <laughs> แต่มันสิมังสวิรัติทำใดมัน บ่เข้าใจมันเวลาจะกินกินปลาก็กิน <laughs> ป้าสิบอกให้มันมันเป็นจังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่หน้าลูกสะใภ้บนนี้หน้าผัว ฝรั่งงงตาแตกว่ามันเอียงมันกินเขา กินไปน้ำจมไปน้ำหนัง
Niet de keer naar gebeld.
Ja.
Lichtkaart gebroken.
Ja. Van Turnhout naar, van Turnhout naar hier.
วันนี้วันครอบครัวเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวหลาน เดี๋ยวเพิ่นก็มาว่าซั่นลูกสาวอันน่ะลูกเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์ด้วยค่ะผู้น้อยๆนึงผมเลยโอ้แต่เขาเรียนเก่งอ่ะสมองดีขนาด
Zo.
Ik kan me nog wat patat horen.
Ja. Is al uw vlees al op?
Dit is lekker, papa. Papa, niet. Papa, nodig dit? Mag ik eten? Why? อันนี้แม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อบ่กินแต่เด้มันกรอบเป็นหนังหมู
Als je nog een stukje vlees wilt hebben,
<laughs> ก็เลย บอกพ่อกินบ่บ่กินอาม่านี่
als je nog een stukje vlees wilt hebben,
เอาบ่น่ะลูกสาวเพิ่นมาแล้วว่าซั่นเด้ ห้วย
Anna eet geen vlees, ik heb maar boontjes, hè.
หามึงนี่พ่อบ่กิน
Dat wel mee van de
จักเพิ่นแปลงฟันบ่เด้อพ่อเฒ่าเออนั่นแหละค่ะ กระดูกหมูของอ้วนค่ะอืมแซ่บอร่อย
Ja. Oh.
อืมลูกสะใภ้มากับลูกเขยนั่นปลาด้วยค่ะฮัลโหลฮัลโหลสุด
Ja, ja, ja.
ลูกสาวด้วยค่ะลูกเลี้ยงฮัลโหลอันนี้ลูกเขยค่ะอืมลูกเขยที่ว่าเป็นด็อกเตอร์หมอนะคะเพิ่นก็เลยว่านั่นเนี่ยเสียด้วยค่ะ อันน่ะน้องผัวด้วยค่ะน้องผัวรอด้วยเนี่ย big boss นะ big boss นะ <laughs> อัน looking for Thai that the velo now let's say big boss นะ <laughs> คาเฟ่นี่ของเขาหมดเลยค่ะเพราะว่าพื้นที่ของเขาหมดเลยจัดงานกับของเขาค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเวทีค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเวทีกันได้ที่เดี๋ยวป้าสิออกไปเต้นกันว่านั่น <laughs> กันเพลงเป็นตะมวน
Jij aan het skypen?
Ja, ik heb gezien en uh, van de YouTube, ja, van de hier zo.
Ah.
Nee, ลูกสะใภ้นะด็อกเตอร์ว่าเดี๋ยวเฮียแต่ลูกเขยก็เลยถามว่าเส้นนั้นถ่ายวิดีโอบ่ซั่นนั่นล่ะมันก็เลยว่ากันเฮียโซ อันบัก
We moeten soms iets tussen ons.
Ah ja, nee, dat is goed, hè, dat ben je.
Uh, ik bob min na eten la, ik kan opschrijven omdat de de lied kan niet video maken. Kan vrij in, ja.
Voor wie is dat? Voor YouTube?
Twee miljoen mensen kijken van mij, hè. Groot kamer nu. Twee miljoen, hè.
Oei, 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 oei.
Yes, yes, yes. และบอกว่า ช่องป้าน่ะ ช่องดังเข้าใจบ่คันบ่ดังมันพูดซื่อๆบ่เบิ่งป้าตัวมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวนี้ป้าไปไสคนก็ฮู้จักป้าหมดเด้จังซี่ล่ะค่ะบัดนี้ มึงบ่ยอมออกกล้องกูก็ต้องถามมึงก่อนมึงสิออกกล้องบ่บอกกับ YouTube ว่าซั่นออกถ้าฝรั่งเด้อค่ะคันเฮาบ่มักอุ้ย sorry sorry
Die dingen die mijn eten.
sorry sorry อันคันแม่นคันแม่นตัวเฮาอะฝรั่งเด้อค่ะบ่มักเข้าไปอั่นอันนั้นเข้ากล้องเนี่ยเขาต้องถามเขาก่อนเด้
Eh,
เขาต้องแบบว่ามารยาทแล้วเขาสงวนนะคะอันนี้ครอบครัวกันบ่มีหยังอันนี้ลูกลูกสะลูกสาวนี่ล่ะอันเอ่อ
Uh, Anna moet jij nog iets hebben?
ด็อกเตอร์หมอที่ว่าฟังเพิ่นเรียนเก่งๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Je moet zeggen, als, als het meer dan achtentwintig graden is, dat je dan niet, niet
อันนี้ครับ อย่า
En voor Anna ook uh, een plas water.
Bij jullie warmer dan achtentwintig?
Ja, ja, merci.
In de Kempen is het warmer, hè, dan, dan
Ja, maar binnen, binnen bedoel ik.
ลูกเขยค่ะ Hoe gaat het met jou? How are you? Good. <laughs> นี่ก็เพราะเป็นคือจังเรียนหมอคือกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเออเขินๆเนี่ยว่าซั่นเนี่ย <laughs> เขินๆเนี่ยลูกสาวกันโดนๆเทื่อนึง
Heel warm.
Hello, how are you?
Good.
What's your name?
Deborah.
Deborah, what you do your job? What?
In my, my job.
Yeah.
I'm a scientist
Ja.
เข้าใจบ่ค่ะว่า scientist หมายถึงหยังอะด็อกเตอร์เอ่อ teacher doctor นั่นแหละค่ะเป็นลูกสาว
in sociology.
เออเป็น social special นะคะลูกสาวหลาเด้อลูกสาวนะฮักอาเซด็อกเตอร์ from เดซป้าป้าคุณน่ะป้าป้าเออเพิ่นน่ะอันนี้ลูกคนเรียงเพิ่นน่ะลูกสะใภ้อันน่ะฮัลโหลดีดีดีนาอันน่ะว่าซั่นไว้ดีนะว่าซั่นอันน่ะลืมชื่อเขาลองดำเนาะชื่อลกอันตั้งโดดแล้วบ่ลืมชื่อเขากับพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะเออนะก็ลูกชายเพิ่นหน้าตารวยอยู่แล้วก็ปัน <laughs> มาเฟียรถกับพ่อแม่พี่น้องคันย่างไปไสก็สิว่ามาเฟียอีกล่ะเออมื้อนี้ก็เลยเออป้าก็ขอพักนิดนึงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเฮ็ดวิดีโอต่อไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะป้ากินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องพามาเบิ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย